สวัสดีครับ ต้อนรับสู่หน้าฝนนี่ หน้าฝนไม่ใช่ปัญหา ร้านบีทไบค์ช็อปของเราเติมไม่อั้นครับ ผมบอกเลยรถบิ๊กไบค์เนี่ย จะฝนจะหนาวจะร้อนไม่ใช่ประเด็นนะครับ มันขี่ได้ทุกหน้านะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาดูนี่รถอัปเดตหน่อยว่ารถเข้าใหม่มีรุ่นอะไรกันบ้างนะครับ จัดเต็มจริงๆล็อตนี้ใครอยากได้มาแล้ว Z900 SE นี่ สีนี้คนถามหากันเยอะมากบอกพี่บีทมีไหม Z900 SE วันนี้จัดมาให้แล้ว สดสดร้อนๆ 199,000 บาท ดาวเริ่มต้น 9,000 พอนะครับ เข้ามาใหม่หล่อมาก มาพร้อมท่อแต่ง PR2 นี่ อันนี้คือแบบว่า เข้าใหม่จริงๆเลย สดๆร้อนๆป้ายยังทำไม่ทันเลยนะครับ เอามาอัปเดตก่อน แล้วก็รุ่นยอดนิยมครับ ที่ร้านบีไบค์ช็อปเราขายดีมากนะครับ ออกรถ0 บาทต้องนี่เลย CBR 650R ครับ จัดมาให้แล้วรถวิ่งแค่ 7,000 โลนะครับ 219,000 บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์ค่างวดอยู่แค่ 5,300 นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงอะไหล่แต่งครบนะครับ มีตั้งแต่กระจกท้ายสั้นท่อแต่ง มีการสะบัด มีการล้มนะครับ และที่สำคัญคันนี้สีดำวิ่งแค่ 7,000 โลนะครับ วิ่งน้อยมากนะครับ รถมือเดียวใช้น้อยนะครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังเลยนี่ดูดอกยางมาเต็มๆเลยนะครับอ่ะ บอกแล้วว่ารถเข้าใหม่ร้านบีไบค์ช็อปเราจัดเต็มอยู่แล้ว ต่อด้วยสีน้ำเงินเลยนะครับ อันนี้ก็วิ่ง11,000 โลนะครับ11,000 โลท่อแต่ง Akrapovic ปลายดาบนะครับ หล่อมาก เริ่มต้นฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทนะครับ บีทไบค์ช็อปสำหรับรุ่นนี้เลยนะ CBR ต้องยกให้เขาเลยออกรถ0 บาทนะครับ ขยับมาอีกนิดนึง รุ่นยอดนิยมเหมือนกัน ZX 25R ราคาเร้าใจวิ่งแค่ 3,000 โล ดาว 29,000 นะครับ คันนี้วิ่งแค่ 3,000 โลนี่ดูของแต่งหล่อมากเลยนะ มีตั้งแต่กระจกนะครับ นี่มีวิงแต่งคาร์บอน แล้วก็ท่อแต่งท้ายสั้นนะครับ อันนี้แต่งสวยเลยสีเดิมโรงงานครับ ตัวนี้มีครอบถังคาร์บอนด้วยนะ วิ่งแค่ 3,000 โลเองนะครับ ZX 25 ดาวแค่ 29,000 นะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ มาที่หลังไม่ทันจะโวยวายไม่ได้นะ บอกไว้ก่อน อีกรุ่นหนึ่งครับ Suzuki GSX 750 นะครับ รุ่นนี้น่าขี่เหมือนกันนะครับ เข้าใหม่ ดาวเริ่มต้น 19,000 ค่างวดอยู่ 4,100 นะครับ ดาวเริ่มต้นแค่ 19,000 บาทนะ พร้อมด้วยโปรโมชั่นนะครับ จัดเต็มนะครับกับ Beat Bike Shop นะครับ ไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ เรามีส่วนลดเรามีโปรโมชั่น รอทุกท่านอยู่นะครับทักมาสอบถามกันได้ MT-07 เข้าใหม่ครับ อันนี้วิ่งน้อยเช่นกันนะครับ วิ่งแค่ 3,000 โล ดาว 29,000 นะครับ วิ่งแค่ 3,000 โล ตัวนี้มาพร้อมท่อแท้นะครับ เป็นท่อ full Termi นะครับ มีปั๊มบนแต่ง Brembo นะครับ หล่อมาก ใครที่หาอยู่อันนี้น่าขี่ MT-07 บอกเลยดาว 29,000 นี่ ให้ดูกุญแจนิดนึง มาครบๆแบบนี้เลยนะครับ รถมือ 2 ที่บีทไบช็อปครับ เราจัดเต็ม เราคัดคุณภาพเกรด A ทุกคันนะครับ รับประกันเลขไมล์รับประกันไม่มีอุบัติเหตุหนัก มีล้มมีชน เอามาคืนได้เลยครับ ที่ร้านนะครับ เรารับคืนให้เต็มจำนวน ถ้าพบว่ามีการกอไมล์รถชนหนักนะครับ ล้มหนักมาอ่ะอีกรุ่นหนึ่งมี 07 แล้วขาดไม่ได้ก็ต้องนี่เลย แพ็คคู่ครับ MT-09 เริ่มต้นฟรีดาวน์ค่างวดอยู่ 5,600 นะครับ เป็นท่อแต่ง full Termi เหมือนกันนะครับ เพิ่มเติมก็จะมีนี่กันสะบัด YSS ด้วย สีดำหล่อๆนะครับ ใครหา MT-07 MT-09 ครับ ที่บีทไบช็อปเรามี แล้วก็เอางบประหยัดเข้ามาให้อีกหนึ่งคันนะครับ รถแม่บ้านเลย G310 โอ้โหพี่เอ้ย วิ่ง 4,000 โลดาว 9,000 BM ดาว 9,000 ค่างวดอยู่ 3,700 เอง ค่างวดถูกมากนะครับ ได้ท่อแต่ง Akrapovic แท้นะ แล้วก็มีโช้คหลัง YS เดี๋ยวให้ดูหน่อยว่าใหม่ขนาดไหน ดูดิ คีย์กุญแจยังมาครบๆแบบนี้อยู่เลยนะ วิ่งแค่ 4,000 โลเองนะครับ จัดเต็มครับที่บีทไบช็อปนะครับ ใครอยากได้รถรุ่นไหนนะครับ เรามีให้เกือบทุกรุ่นเลยจริง ๆ นะครับ ใครที่กำลังมองหารถบิ๊กไบค์มือสองนะครับ ดาวน์น้อยผ่อนสบายและออกง่ายนะครับ ให้นึกถึงบีทไบช็อปเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ ใครสนใจรถรุ่นไหน รีบ inbox หรือรีบโทรมานะครับ